พันธุ์ไทยคิดอะไรอยู่ ทำไมเลือกเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ แถมเอาจริงภายในปีหน้าต้องมี ห้าสิบ สาขาในกรุงเทพและปริมณฑล พันธุ์ไทยกำลังทำสิ่งที่เรียกว่า Brand Extension เป็นการต่อยอดจากแบรนด์เดิมด้วยการใช้ชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของแบรนด์ไปช่วยเปิดทางให้กับ product ใหม่ของตัวเองให้ติดตลาดง่ายขึ้น หรือพูดง่ายๆก็คือใช้พลังของแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักอยู่แล้ว มาช่วยทำให้สินค้าตัวใหม่เกิด และนี่ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ในมุมการตลาด ตัวอย่างแบรนด์ที่ใช้กลยุทธ์นี้แล้วประสบความสำเร็จคือโออิชิที่เริ่มต้นจากร้านอาหารญี่ปุ่นก่อนจะเอาชื่อมาต่อยอดเป็นแบรนด์เครื่องดื่มโออิชิกรีนทีดังนั้นการที่พันธุ์ไทยแตกลายมาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือก็ไม่ใช่เรื่องแปลก นอกจากมูลค่าในตลาดร้านอาหารที่น่าดึงดูดสูงถึง หกแสนสี่หมื่นหกพัน ล้านบาท ยิ่งตลาดร้านอาหารสตรีทฟู้ดที่มีหน้าร้าน ก็คาดว่าปีนี้จะโตขึ้นกว่า สองแสน ล้านบาท หรือคิดเป็น สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน และก๋วยเตี๋ยวเรือยังเป็นอาหารประเภทที่อยู่คู่กับคนไทยมานาน กินได้ทุกวันเข้าถึงง่ายแถมฐานผู้บริโภคก็กว้าง ซึ่งนั่นก็อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้พันธุ์ไทยเลือกก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นลายธุรกิจใหม่ และถ้ามามองกันที่detail การเลือก location ของพันธุ์ไทยก็ไม่ธรรมดา เพื่อทดสอบศักยภาพตัวเองจริงๆ พันธุ์ไทยเลือกนำร่องในทำเลที่มีการแข่งขันสูงมากอย่างโซนรังสิตปทุมธานี อย่างการเปิดสาขาแรกที่รังสิตคลองสามตามด้วยคลองหลวงแปดสรุปก๋วยเตี๋ยวเรือพันธุ์ไทยปีนี้แค่มาดูเชิงแต่ปีหน้ามาแน่ รุกตลาดเตรียมขยาย ห้าสิบ สาขาภายในปี หกเก้า ทีนี้พันธุ์ไทยจะเดินเกมใหม่ใช้กลยุทธ์ Brand Extension สำเร็จหรือไม่ และจะช่วยกระตุ้นยอดขายของทั้งสองแบรนด์ได้ไหมนี่คือสิ่งที่น่าตามต่อ